AL-06 เนี่ยเป็น digital timer ที่ใช้งานได้สะดวกและง่ายนะฮะเพียงแค่เสียบปลั๊กทำให้ timer ตัวนี้มีรูปแบบในการตั้งค่าได้มากมาย หลายรูปแบบนะฮะโดยทั้งหมดเนี่ย15 รูปแบบแบตเตอรี่นะครับผมเป็นแบตเตอรี่นิกเกิล MH นะครับผม 1.2 โวลต์ 80 มิลลิแอมจะเป็นถ่านเขียวๆแบบนี้นะฮะอันนี้เดี๋ยวผมจะจุ่มตะกั่วให้พอประมาณเป็นแบบหลังเต่านะครับ ไม่ต้องเยอะ ตอนนี้นะฮะปัดกีเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนถ่านเสร็จเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราจะประกอบกับ เดี๋ยวผมจะตั้งโปรแกรมให้ เปิดปิด 1 นาทีนะครับผม เรียบร้อยครับ นี่นะครับผมตอนนี้คือ timer ทำงานแล้วนะครับทำให้ชุดพ่นหมอกตัวนี้พ่น หมอกออกมานะครับ ก่อนไปดูคลิปกัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง ให้ช่องไทยวอเตอร์ของเราด้วยนะครับ หากมีข้อสงสัย สอบถามปัญหาการใช้งาน หรือต้องการสั่งซื้อสินค้า สามารถ add ไลน์ไทยวอเตอร์ของเราได้เลยนะครับ สวัสดีครับ เอลจากไทยวอเตอร์นะครับผม ในวันนี้นะฮะผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับ Timer AL-06 ตัวนี้นะครับ โดยตัวนี้นะครับ AL-06 เนี่ยเป็น digital timer ที่ใช้งานได้สะดวกและง่ายนะฮะเพียงแค่เสียบปลั๊กแล้วเราก็เอาอุปกรณ์ที่ว่าต้องต่อการต่อกับ timer ตัวนี้ฮะเสียบเข้ากับเต้ารับของ timer อีกที ใช้งานง่ายนะฮะโดย timer ตัวนี้ครับผมสามารถรองรับกระแสได้สูงสุด 10 แอมป์นะฮะกำลังไฟฟ้าโดยประมาณคือ 2,000 วัตต์นะครับสามารถตั้งโปรแกรมเปิดปิดได้ทั้งหมด 16 โปรแกรม on off นะครับแล้วก็สามารถเปิดปิดแบบ manual ได้ด้วย สมมติบางทีเราต้องการทดสอบว่าอุปกรณ์ใช้งานได้ปกติหรือไม่นะฮะก็อาจจะเป็น Manual On Manual Off หรือแบบต้องการใช้ On Off ชั่วคราวก็สามารถใช้โหมด Manual ด้วยเช่นกันนะครับผมโดยโปรแกรมตัวนี้ครับสามารถตั้งวันในสัปดาห์ได้ทั้งหมด 7 วันนะฮะแยกกันมีรูปแบบวันในสัปดาห์เนี่ยให้เลือกทั้งหมด 15 รูปแบบนะฮะโดยสามารถตั้งให้ทำงานจันทร์ถึงอาทิตย์ จันทร์ถึงเสาร์ จันทร์ถึงศุกร์ จันทร์พุธศุกร์ หรือเป็นอังคารพฤหัสเสาร์ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ เสาร์อาทิตย์ แล้วก็แยกแต่ละวันนะครับผมทำให้ timer ตัวนี้มีรูปแบบในการตั้งค่าได้มากมาย หลายรูปแบบนะฮะโดยทั้งหมดเนี่ย15 รูปแบบ แล้วก็เวลานะครับเป็นแบบ 24 ชั่วโมงนะฮะตั้งค่าได้ง่ายมาก แล้วก็สามารถตั้งนาทีได้ด้วย ความละเอียดในการเปิดปิดนะฮะอยู่ที่ระดับนาทีนะครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างละเอียดกว่า timer ที่เป็นแบบอนาล็อกเหมือนกันนะครับผมปกติอนาล็อกเนี่ยจะส่วนมากจะตั้งได้แบบทุกๆ 15 นาที แต่ตัวนี้สามารถตั้งค่าความละเอียดได้ระดับนาที แต่ว่าถ้าต้องการใช้งานในระดับวินาทีเนี่ยอาจจะต้องไปต่อพ่วงกับ timer ที่เป็นความละเอียดระดับวินาทีอีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วก็ timer ตัวนี้นะครับมีข้อดีอย่างหนึ่งคือสมมติไฟดับเนี้ย timer ในการในตัว timer เนี่ยก็จะยังทำงานอยู่นะฮะโปรแกรมก็ไม่ได้หายไปไหน มีแบตเตอรี่สำรองภายในนะครับ โดยอายุการใช้งานของแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปีนะครับผม แล้วแต่การใช้งาน ข้อระวังในการใช้ timer ตัวนี้ก็เหมือนอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไปครับ ระวังอย่าให้โดนความชื้น อย่าใช้กำลังไฟฟ้าเกินพิกัดที่แนะนำมา จะทำให้อุปกรณ์ไม่เสียหาย ถ้าเราใช้งานอย่างถูกวิธี ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนการตั้งค่าเวลา timer ตัวนี้ครับ อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้เวลา ก็ไม่ได้ตรงนะครับผม timer ตัวนี้ตอนนี้น่าจะเป็นเท่าไหร่ตี 3เดี๋ยวเราจะมาสอนตั้งค่าเวลาให้ถูกก่อนแล้วเดี๋ยวจะสอนการตั้งค่าโปรแกรมด้วย เรามาดูการรีเซ็ตการตั้งค่าของ timer ก่อนนะครับผม โดยตรงนี้นะครับจะมีปุ่ม R นะครับเป็นปุ่มรีเซ็ตให้เราเอาไขควงหรือปากกานะฮะแต่ผมแนะนำให้เป็นไขควงเล็กๆนะฮะ กดปุ่ม R ค้างไว้นะครับผม ซึ่งการกดปุ่ม R ค้างไว้ประมาณ 10 วินะครับ จะทำให้โปรแกรมนะฮะถูกรีเซ็ตหน้าจอดับไปแล้วนะครับผม ตอนนี้เวลาถูกรีเซ็ตกลับไปเป็นค่าโรงงานแล้วนะครับผมคือ 00 โปรแกรมที่มีทั้งหมดถูกล้างออกไปแล้วนะครับผม สำหรับการล้างการตั้งค่าของโปรแกรมที่เราเคยตั้งไว้แล้วนะครับ สมมติโปรแกรม1นะครับ เราตั้งให้เป็นทำงานเวลาเที่ยงนะครับ และทำงาน 5 วันต่อสัปดาห์ ให้เรากดปุ่ม Reset Reclear ตัวนี้นะครับผมใกล้ๆปุ่มมา กดไปนะครับ จะเป็นการล้างการตั้งค่าโปรแกรมออกทั้งหมดนะครับผม กดปุ่มโปรแกรมอีกครั้งครับ เพื่อไปปุ่มโปรแกรม off และเช่นเดิมครับ กดปุ่ม Reset Reclear เพื่อล้างการตั้งค่าโปรแกรมที่เราเคยตั้งออกสำหรับในการตั้งเวลาใหม่นะครับผม มาดูการตั้งค่าเวลาครับ อย่างแรกนะครับ ปุ่มบนหน้าปัดนะฮะ ให้กดปุ่ม clock ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม week ตัวนี้จะเป็นการตั้งค่าวันในสัปดาห์นะครับผม อย่างวันนี้เป็นวันพฤหัสนะฮะ Tuesday ใช่ไหม Friday Sunday โอเค เหมือนกันครับ คราวนี้สมมติผมตั้งวันเสร็จแล้ว 7 วัน ให้ตั้งค่าชั่วโมงต่อ เดี๋ยวผมขอดูเวลาสักครู่นะครับ ตอนนี้เป็น 9:57 นาที ก็ปรับไปนะครับเป็น เวลา 9 โมงนะฮะ ต่อมา 57 นาทีก็กดปุ่ม clock ค้างไว้แล้วกด min นะฮะ กดเลือกเวลาไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง 57 แต่ผมอาจจะเผื่อเป็น 58 นะครับ ตั้งเลยไว้ก่อน เพราะว่าทันทีที่เราปล่อยปุ่ม minute นะครับ วินาทีจะเริ่มเดินนะครับผมที่ 00 ตัวนี้ไม่สามารถตั้งเวลาในระดับวินาที โอเค เรียบร้อยแล้ว ง่ายมาก ง่ายๆนะครับ กดปุ่ม clock ค้างไว้ clock ค้างไว้ก่อนแล้วกดปุ่ม week เนี่ยจะเป็นการตั้งค่าวันในสัปดาห์ กดปุ่ม clock ค้างไว้แล้วกดปุ่ม hour จะเป็นการตั้งค่าชั่วโมงในวันนะครับ และกดปุ่ม clock ค้างไว้แล้วกด min จะเป็นการตั้งค่านาทีในชั่วโมงนะครับผมอ่ะอย่างตอนนี้ผมตั้งค่าเสร็จแล้วเป็นวันพฤหัส 58 นาที เห็นไหมครับผม ฮะ เรียบร้อยครับ ตั้งค่าง่ายมาก ต่อมานะครับ จะเป็นการตั้งค่าโปรแกรมเปิดปิดนะครับ AL-06 นะครับ สามารถตั้งค่าเปิดปิดได้ทั้งหมด 16 โปรแกรมนะครับ วิธีการตั้งค่าค่อนข้างง่ายเหมือนกันครับ อย่างแรกครับ กดปุ่มโปรแกรมก่อนนะฮะ อันนี้จะเป็นโปรแกรมที่ 1 นะครับ โปรแกรม on ตรงนี้นะฮะ ตอนนี้ยังไม่มีโปรแกรมไว้นะครับผม อย่างตอนนี้ผมต้องการให้ on นะครับ โปรแกรม on ตอน 10 โมงนะครับ 10 โมงครึ่ง ให้ timer ทำงาน ผมก็กดตั้ง hour นะเป็น 10 โมง week อันนี้ตั้งได้เหมือนกันนะ อย่างตอนนี้คือทำงานทั้งหมด 7 วันในสัปดาห์นะครับผม ขึ้นเต็มแผงเลย แต่ผมต้องการให้มันทำงานแค่ วันทำงานนะฮะ ก็กด week ไปเรื่อยๆ ให้มันเลือกรูปแบบวัน อ่ะ พอผมกด week ไปเรื่อยๆ อ่ะ ตอนนี้เริ่มทำงานแล้ว เหลือ 5 วันเห็นป่ะฮะ 10 โมง ต่อมาผมก็กด minute อันนี้ไม่ต้องกดปุ่ม clock ค้างไว้เหมือนตอนตั้งเวลานาฬิกานะครับผม กด min ไปเรื่อยๆ เลือก 30 เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้ว 10 โมงครึ่ง 5 วันต่อสัปดาห์ ต่อมานะครับ กดปุ่มโปรแกรมอีกครั้งเนี่ย จะเป็น 1 off นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรเห็นไหมครับ off ไปอยู่ข้างล่างแล้ว ผมก็เลือก week ก่อนเลย ให้เป็น 5 วันเหมือนกันนะครับ เปิดปิด ชั่วโมงในการทำงาน เปิดปิดสัก 11 โมง 31 แล้วกันนะฮะ เนี่ยฮะ เรียบร้อย ง่ายได้ เมื่อเราตั้งค่าโปรแกรมเสร็จใช่ไหมครับผมก็กดปุ่ม clock นะครับ อีกทีหนึ่งก็จะกลับมาหน้า timer ตัวนี้นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ด้านล่างจะเป็น Auto หมายความว่าตอนนี้ timer ถูกตั้งค่าให้ทำงานตามโปรแกรมแล้ว ซึ่งจะรันโปรแกรมที่มีอยู่เนี่ยทั้งหมดนะครับ ถ้าไม่มีก็จะข้ามไป ข้อระวังในการตั้งค่าอย่างนี้ครับ สมมุติถ้าเราตั้งเปิด on ไว้แล้วไม่ได้ตั้งปิด off ก็เหมือน timer ทั่วไปนะครับ ที่ใช้งานแบบ manual เราตั้งโปรแกรม on ไว้ไม่ได้ off timer ก็จะรันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะไปเจอ off อีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ อันนี้ต้องระวังอย่างมากนะครับ ถ้าตั้งค่าแล้วลืมตั้งค่าโปรแกรมปิดไว้เนี่ย จะให้ timer ทำงานแบบนานมากแล้วแบบอาจจะเสียหายได้ นะครับผม เดี๋ยวคราวนี้จะมาสอนนะครับการใช้งานแบบ manual ครับ อย่างที่เห็นนะฮะ ตอนนี้โปรแกรมมันเป็น auto อยู่ นะฮะ แต่บางครั้งเนี่ยเราต้องการแบบให้ timer เนี่ย on ทันทีทันใดเพื่อแบบการทดสอบอุปกรณ์หรือ timer เนี่ยว่าทำงานได้ปกติไหม หรือแบบบางทีเราต้องการแบบใช้งานชั่วคราวนะครับ ที่ไม่ใช่แบบเป็นโปรแกรมที่ตั้งไว้เงี้ย แต่เราไม่อยากล้างโปรแกรมง่ายๆครับ ตรงเนี้ยจะมีปุ่ม on auto off นะครับผม ปุ่มนี้ นะฮะ เรากดปุ่มนี้ไปครับอ่ะอย่างตอนนี้เป็น on คือ Manual on นะฮะเห็นปะ on จะไปอยู่ทางใต้เลข10นะครับอันนี้คือ timer on แบบ manual นะครับกดอีกครั้งจะเป็น off อันนี้คือปิดไว้ตลอดเหมือนปิดโปรแกรมนะครับบางทีเราไม่อยากใช้งานโปรแกรมนี้กด Manual off ไฟมันจะ off ตลอดเลยนะฮะแล้วกดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น Auto กลับมาที่เดิมแล้ว นะครับผมเรียบร้อย ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปสอนเปลี่ยนแบตเตอรี่ภายใน timer ครับโดยแบตเตอรี่ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปีนะครับแบตเตอรี่เสื่อมเนี่ยอาจจะทำให้บางครั้งเราตั้งค่าโปรแกรมหรือไฟดับเนี่ยมันหายหมดนะฮะอันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาสอนเปลี่ยนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ในตอนนี้นะฮะเราจะมาสอนวิธีในการเปลี่ยนถ่านภายในของ Timer AL-06 กันครับก่อนอื่นเลยเรามาดูอุปกรณ์ก่อนนะฮะอย่างแรกเราต้องมีตัว Timer AL-06 ก่อนนะฮะที่เราจะเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับผมเป็นแบตเตอรี่นิกเกิล MH นะครับผม 1.2 โวลต์ 80 มิลลิแอมจะเป็นถ่านเขียวๆแบบนี้นะฮะอันนี้สามารถสั่งได้ที่ร้านไทยวอเตอร์เรามีจำหน่ายนะครับผม แล้วก็ไขควงนะครับปากพิเศษ3แฉกนะฮะอันนี้เอามาจากชุดไขควง Universal นะครับถ้าต้องการเปลี่ยนอาจจะต้องหาชุดไขควงตัวนี้นิดนึงไขควง4แฉกธรรมดาอันนึงนะครับแล้วก็หัวแรงที่ดูดตะกั่วนะฮะบางคนอาจจะใช้เป็นลวดซับตะกั่วก็ได้เช่นกันนะครับแต่นี้เราจะใช้เป็นที่ดูดตะกั่วในการดูดตะกั่วเก่าออกนะฮะแล้วก็เป็นตะกั่วบัดกรีนะครับลวดบัดกรีแล้วก็นะครับตัวนี้เป็นน้ำยาเชื่อมนะครับผมเหมาะสำหรับอุปกรณ์ที่ว่าไม่เคยบัดกรีมาก่อนนะครับมันจะไม่ติดเราอาจจะต้องใช้น้ำยาในการช่วยนะครับมาดูขั้นตอนแรกกันเลยนะฮะอย่างแรกนะครับตัวนี้มีน็อต3แฉกทั้งหมด5ตัวนะครับไขปลดออกทุกตัวก่อนนะครับ เมื่อไขออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ค่อยๆนะครับถอดตัวฝาครอบออกนะมันจะมีสายไฟอยู่แล้วก็บิดไปทางด้านขวาหรือด้านซ้ายนะครับผมค่อยๆนะครับใช้ด้วยความระมัดระวังไม่งั้นเดี๋ยวลวดจะออกเนี่ยฮะอย่างที่เห็นคือ วงจรข้างในมันจะมีน็อต4แฉกยึดบอร์ดอยู่กับ ตัวโครงนะครับผม ค่อยๆนะครับใช้ไขควง ถอดน็อตออกมาตัวนี้จะมีน็อตทั้งหมด3ตำแหน่งนะครับ คราวนี้นะครับ ค่อยๆนะครับใช้มือดันด้านล่างนะครับที่เป็นแผงหน้าปัดกับหน้าจอนะครับค่อยๆดันขึ้นมาให้บอร์ดเผยอขึ้นมานะฮะแล้วเราก็ค่อย ดึงบอร์ดออกมานะครับตรงนี้นะครับอาจจะมี แผงปุ่มกดนะฮะหลุดมาก็ ระมัดระวังนิดนึงแล้วก็จะมีหน้าจอ OLED หลุดมาตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอแบบไร้สายนะครับผม ค่อยๆใช้ความระมัดระวังดึงออกมานะฮะเดี๋ยวเราจะประกอบกลับไปต้องขันให้แน่นนะครับหน้าจอถึงจะติดโอเคคราวนี้มาที่การเปลี่ยนแบตนะครับ เดี๋ยวผมขอใส่หน้ากากอนามัยนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ใช้ลวดบัดกรีนะครับมันจะมีเขม่าฟลักหรือตัวตะกั่วนะครับเป็นอันตรายโดยปกติแล้วนะฮะแนะนำให้ใช้ บัดกรีในที่ที่อากาศเปิดนะครับผม อย่างที่เห็นนะครับตรงนี้จะมี ลวด อย่างที่เห็นนะตรงนี้จะเป็นจุดบัดกรีของแบตเตอรี่นะครับผม มี2จุด เดี๋ยวเราค่อยๆนะฮะ ขยับนิดนึง ให้ บัดกรีได้ง่ายนะฮะ อันนี้ที่ดูดตะกั่ว ตอนนี้นะครับแบตเตอรี่เก่าออกมาแล้วนะเดี๋ยวเราจะวางไว้ข้างซ้าย กันสับสนนะครับผม เดี๋ยวเราดูขั้วแบตเตอรี่ก่อนนะฮะ 808H ไปทางด้านซ้ายนะฮะ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปนะครับผม ดูขั้วแบตให้ถูกต้องด้วยนะฮะแบตที่มี รอยสลักขั้วบวกนะครับ ต่อให้ลงกับขั้วบวกตรงนี้นะฮะ เราก็เสียบลงไป
ไปตรงกลาง
โอเคอันนี้เดี๋ยวผมอาจจะจุ่ม น้ำยาประสานนะฮะหรือว่าฟลักหน่อยนะครับจะได้ตอนบัดกรีจะได้ง่ายๆนิดนึง นะครับผม ค่อยๆเสียบเข้าไป ง่ายนะเนี่ย โอเคตอนนี้ขาอุปกรณ์ทะลุมาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะ จุ่มตะกั่ว บัดกรี ปึ๊บ ให้พอประมาณเป็นแบบหลังเต่านะครับไม่ต้องเยอะ ถ้าเยิ้มแล้วเกินไปเดี๋ยวจะแย่เอา โอ เค ตอนนี้นะฮะปัดกีเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนถ่านเสร็จเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราจะประกอบกับแล้วก็ทดสอบการใช้งานนะครับอันนี้นะฮะแผงวงจรที่หลุด ค่อยๆใส่ แผงหน้าปัด ตัวแผงหน้าปัดนะฮะ ใส่หงายขึ้นด้านบนนะครับ แผงจอ LED ตัวนี้นะฮะดูรอยบาก อุปกรณ์ แผ่นรอง แล้วค่อยๆวางบอร์ดนะฮะ สายไฟอะไรดูให้เรียบร้อยนะครับผม อย่าให้แบบ ติดน็อตอะไรเงี้ย แล้วเราก็ใช้น็อต ที่เป็นตัวสี่แฉกนะฮะ ยึดกลับเข้าไป ขันให้แน่นพอตึงมือนะครับถ้าไม่แน่นเดี๋ยวจอจะไม่ติดเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆนะฮะ ประกอบ ตัวสายไฟออกแรงกดนิดนึงนะครับ แล้วก็ใช้ไขควง3แฉกนะครับขันน็อต กลับเข้าไป โอเคฮะเรียบร้อยขันให้แน่นนะครับตอนนี้นะฮะจอ OLED ก็กลับมาติดแล้วนะครับผม ถ้าขันไม่แน่นนะครับจออาจจะไม่ติดนะฮะอย่างที่เห็นคือโปรแกรมโดนรีเซ็ตค่ากลับไปหมดเลยนะฮะเดี๋ยวเราต้องค่าใหม่แต่ว่าตอนนี้แบตเตอรี่เราเปลี่ยนเรียบร้อยแบตเตอรี่เก่าอยู่นี่นะฮะอย่างที่เห็นคือมีร่องรอยบัดกรีอยู่ด้วยข้อระวังนะครับตอนถอดแบตก็คือดูขั้วแบตเตอรี่ด้วยนะครับประกอบขั้วแบตเตอรี่สำรองให้ถูกแล้วก็ตอนประกอบกับต้องขันน็อตให้แน่นนะครับไม่งั้นจอ OLED จะไม่ติดใส่ด้านให้ถูกด้วยด้านที่เป็นแถบแม่เหล็กของจอ LED เนี่ยต้องสัมผัสกับด้านที่เป็นแถบทองแดงของวงจรด้านในอย่างที่เห็นเปลี่ยนแบตเตอรี่ไม่ใช่เรื่องยากกว่าที่คิดนะครับทุกๆคนสามารถทำได้ถ้ามีอุปกรณ์พร้อมและทำด้วยความระมัดระวังนะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการสาธิตในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ AL-06 เดี๋ยวต่อไปจะเป็นชุดสาธิตการทดลอง timer กับหลอดไฟเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เราจะมาสาธิตการทำงาน Timer AL-06 กับชุดทดลองหลอดไฟนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะฮะตอนนี้นะครับผมตั้งค่าเวลา Timer ไว้แล้วนะครับเป็น 10:40 น.นะฮะ อันนี้ เดี๋ยวผมจะตั้งโปรแกรมให้เปิดปิด1นาทีนะครับผม ไปดูข้างบนเลยนะเห็นไหม ตอนนี้นะครับผมตั้งให้โปรแกรมนะฮะเริ่มเปิดตอน 10:42 นะครับและปิดตอน 10:43 นะเดี๋ยวเราจะทดลองเลยนะฮะอย่างแรกครับตั้งเวลาเสร็จแล้วเสียบ timer เข้ากับ ปลั๊กก่อนอันนี้เราจะได้เห็นหน่อยแล้วก็เสียบหลอดไฟเข้ากับตัวเต้ารับนะฮะ แล้วเราก็รอเวลาตอนนี้นะฮะ 10:41 27 วินะฮะเดี๋ยว 10:42 เนี่ย หลอดไฟติดนะฮะติดเป็นเวลา1นาทีแล้วปิดนะครับผม เรียบร้อยครับ อย่างที่เห็นนะครับว่า timer ตัวนี้มีความละเอียดในระดับนาทีนะครับโดยสามารถเปิดปิดเนี่ยต่ำสุด1นาทีและกว้างที่สุดนะฮะคือ168 ชั่วโมงต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูชุดสาธิตการทดลองกับชุดพ่นหมอกเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ในตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบชุดพ่นหมอกกับ Timer AL-06 กันนะครับในตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะตั้งเวลา Timer ก่อนนะครับผมอย่างที่เห็นนะฮะตอนนี้เป็น 11:58 เดี๋ยวผมจะตั้งโปรแกรมไว้ให้ทำงานตอนเที่ยงและปิดตอนเที่ยง1นาทีนะครับ หลังจากตั้งโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอา timer ตัวนี้นะครับ ไปเสียบเข้ากับเต้ารับ ตรงนี้ แล้วก็จะเป็นชุดพ่นหมอกของทางร้านนะครับผม ให้เปิดปิดทำงาน 1 นาทีนะครับ เสียบปลั๊กให้เรียบร้อยนะครับผมตรวจสอบความถูกต้อง สำหรับตัวนี้นะครับเป็นชุดพ่นหมอกฆ่าเชื้อของทางร้าน ThaiWater นะฮะแต่ในวันนี้นะฮะเราไม่ได้ต่อผ่าน motion sensor ตัวนี้นะครับ เราต่อตรงเข้ากับ AL Timer เพื่อแสดงให้เห็นการทำงานว่า AL Timer นั้นนะครับผมสามารถทำงานร่วมกับ ตัวปั๊มกรีน01 ที่เป็นชุดพ่นหมอกตัวนี้ได้นะครับผม เดี๋ยวเรารอเวลานะครับผมใกล้แล้ว นี่นะครับผมตอนนี้คือ timer ทำงานแล้วนะครับทำให้ชุดพ่นหมอกตัวนี้ พ่นหมอกออกมานะครับ สำหรับชุดพ่นหมอกตัวนี้ครับใช้แทนตัวชุดพ่นหมอกที่เราสามารถตั้งไว้ใช้กับ โรงเห็ดโรงเรือนโรงเพาะปลูกต่างๆ ที่ว่าต้องการให้ปั๊มทำงานรดน้ำตามเวลาได้นะครับผมใช้งานง่ายสะดวกอย่างมากนะครับ เราตั้งเปิดปิดไว้ 1 นาทีนะครับผม หลังจากทำงานเป็นเวลา 1 นาทีตามที่เราตั้งไว้ตอนนี้ก็หยุด เรียบร้อยแล้วครับ เป็นไงครับผม AL Timer ใช้งานง่ายไหมครับ ตั้งค่าได้สะดวกและสามารถประยุกต์ใช้ได้กับอุปกรณ์หลากหลายรูปแบบเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูช่วงสรุปกันเลยนะครับ
ได้เห็นประสิทธิภาพของ AL-06 ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่า การเปลี่ยนแบตเตอรี่ภายใน การทดสอบ AL กับชุดสาธิตหลอดไฟ การทดสอบ AL กับชุดสาธิตพ่นหมอก หวังว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะได้รับความรู้เกี่ยวกับ AL-06 Timer ตัวนี้ไปไม่มากก็น้อยนะครับผม ถ้าหากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสนับสนุนช่อง ThaiWater ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับเอลจาก ThaiWater ขอลาทุกท่านไปก่อน พบเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับผม